วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปสู่ดวงจันทร์ครับ
แต่ผมอยากไปญี่ปุ่น
สวัสดีครับผมหมูนายศาสวัตจิระครับ
สวัสดีครับผมพะโล้วงศธรพรหมออกครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่หูหมูพะโล้รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจถึงเรื่องของการถ่ายภาพและวิดีโอมากยิ่งขึ้นครับส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Green Screen พูดถึงเรื่อง Green Screen นะครับ Green Screen ก็คือสีเขียวครับใช่ครับมันแค่สีเขียวเพราะว่าสีเขียวนะครับเป็น key นะครับที่เราสามารถใส่ไว้ในงานวิดีโอและงานภาพเนี่ยและเป็นสีที่เราสามารถตัดออกจากงานภาพหรือวิดีโอได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะนิยมใช้ในงานพวกงานถ่ายหนังงานถ่ายละครพวกงานฮอลลีวูดพวกเอ่ออเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้กันบ่อยนะครับผม
ถามว่าทำไมต้องเป็นสีเขียวและสีน้ำเงินล่ะ ทำไมถึงเป็นสีแดงและสีเหลืองไม่ได้ ใช่ครับ เพราะว่าสีเขียวและสีน้ำเงินนั้นไม่มีในร่างกายมนุษย์เรา แต่ถ้าเราเลือกสีแดงและสีเหลือง สีเหลืองก็อาจจะใกล้เคียงกับสีผิวของเรา ส่วนสีแดงก็อาจจะใกล้เคียงกับปากของเรา ถ้าเราใช้สีสองสีนี้ หน้าของเราและปากของเราก็อาจจะดำไปเลยก็ได้ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าผมตัดต่อในโปรแกรมไหน คีย์สีออกในโปรแกรมไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเอาวิดีโอของเรามาใส่ใน Premiere Pro แล้วตัดต่อและจัดเรียงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เลือกที่หัวข้อ Effect ครับ และให้หาคำว่า Color Key ครับผม พอเราได้ Color Key มาเสร็จปุ๊บ เราก็ลาก Color Key ของเรานั้นมาใส่ตรงวิดีโอของเราครับ ต่อจากนั้นเราไปที่คำว่า Effect Control ครับผม แล้วก็เลือกตัวดูดสีให้เป็นตัวสีเขียวครับผม เพราะพื้นหลังของเราเป็นสีเขียวนั่นเอง หลังจากนั้นให้ปรับตรง สาม จุดครับผม จุดแรกนั่นก็คือ
Color Tolerance ครับ
จุดที่ สอง ก็คือ
Edge Thin
จุดที่ สาม เป็น
Edge Faster ครับ
ปรับจนกว่ามันจะเนียนครับ ตามใจเราได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เรานำวิดีโอที่เราจัดเตรียมไว้ เช่น เป็นวิดีโอสถานที่ท่องเที่ยว หรือเป็นวิดีโอที่เราเตรียมไว้นะครับ มาไว้ข้างใต้ของ layer Green Screen ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วครับผม เราก็พร้อมที่จะนำวิดีโอของเราไปเผยแพร่บนโลกโซเชียลได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ของเราได้ที่ com dot art underscore kru
และสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้และศึกษางานเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์นะครับก็สามารถเข้ามาที่สาขาสื่อใหม่และมัลติมีเดียคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย